ชีวประวัติย่อหลวงปู่เที่ยง ถิรสำวโร วัดป่าถ้ำผาโขง บ้านโชคชัย ตำบลดงมะไฟ อำเภอสุวรรณคูหา จังหวัดหนองบัวลำภู พระเดชพระคุณหลวงปู่เที่ยง ถิรสำวโร พระมหาเถระผู้ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ ผู้งามพร้อมด้วยศีลาจารวัตร มีนิสัยโผงผาง กล้าหาญ อาชาไนย นิสัยเด็ดเดี่ยวมุ่งมั่นในเป้าหมาย มั่นคงในอุดมคติ ภูมิจิตภูมิธรรมกว้างขวาง มีเมตตาเป็นสาธารณะ ท่านเป็นสุดยอดแห่งพระวิปัสสนาธุระ ให้แก่เหล่านักภาวนาทั้งหลายที่เข้ามาอบรม ท่านแสดงธรรมตรงตามอริยสัจ มุ่งให้เกิดกำลังใจในการปฏิบัติ มุ่งตรงต่อทางพ้นทุกข์ มุ่งตรงต่อแดนพระนิพพาน ท่านถือธุดงค์และทรงผ้าบังสุกุลตลอดชีวิต ท่านเที่ยวธุดงค์ด้วยเท้าเปล่าเป็นระยะเวลาถึง สิบสาม ปี ไปในทางภาคอีสาน ภาคกลาง ภาคเหนือ ภาคใต้ ในประเทศไทย ประเทศลาว ประเทศพม่า ประเทศมาเลเซีย ท่านเป็นผู้สันโดษ มักน้อยในลาภสักการะ เป็นผู้ที่ไม่คลุกคลีในหมู่คณะ ปรารภความเพียร มีชีวิตเป็นอยู่ด้วยพระธรรมวินัย และธุดงควัตรทุกอิริยาบถ หลวงปู่เที่ยง ถิรสำวโร เกิดในตระกูลทิพเทพา เมื่อวันที่สองพฤศจิกายน ปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ตรงกับวันเสาร์ขึ้น สิบสาม ค่ำ เดือน สิบเอ็ด ปีชวด ณ บ้านวัวข้อง ตำบลเชียงพิน อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี มีพี่น้องร่วมบิดามารดาด้วยกันห้าคน เป็นชายสามคน หญิงสองคน ท่านเป็นบุตรคนที่สาม บิดาท่านชื่อนายฟอง มารดาท่านชื่อนางบู นามสกุลทิพเทพา ในวัยเด็ก หลวงปู่เที่ยงเป็นผู้ที่มีความเฉลียวฉลาด มีความจำดี มีปฏิภาณไหวพริบ คล่องแคล่วว่องไว มีนิสัยรักความยุติธรรม ไม่ยอมให้คนที่มีนิสัยชั่วเอามาข่มดี เอาอธรรมมาสอนธรรม ท่านเป็นคนขยันในหน้าที่การงานที่ได้รับมอบหมายจากบิดามารดาอย่างเอาใจใส่ ไม่ทอดทิ้งธุระภาระหน้าที่ของตน ท่านจบการศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ จากโรงเรียนบ้านหนองสวรรค์ ตำบลเชียงพิน อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี การอุปสมบท พระเดชพระคุณหลวงปู่เที่ยง ถิรสังวโร ท่านอุปสมบทเมื่อ ยี่สิบสี่ ปี ณ วัดป่ามหาวัน ตำบลวังชัย อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น เมื่อวันที่ แปด มีนาคม ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบห้า โดยมีพระครูพิสารสารคุณ เป็นพระอุปัชฌาย์ พระมหาอนันต์ อานันโท เป็นพระกรรมวาจาจารย์ พระอาจารย์สำอาง เป็นพระอนุสาวนาจารย์ ได้รับฉายาว่า ถิระสังวโร แปลว่า ผู้มีสังวรอันมั่นคง เมื่อท่านอุปสมบทแล้ว ได้ย้ายไปสังกัดที่วัดเขาดินวนาราม บ้านนายม ตำบลวังชัย อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น โดยมีหลวงปู่หลอม หรือพระครูอนุโยคธรรมพาน เป็นเจ้าอาวาส อดทนภาคเพียร ในพรรษาแรกๆ หลวงปู่เที่ยงธีรสังวโร ท่านมีความวิริยะภาคเพียรเป็นอย่างยิ่ง ในการรักษาข้อวัดปฏิบัติ อีกทั้งท่านยังสวดมนต์เจ็ดตำนาน สิบสองตำนาน และท่องพระปาติโมกข์ได้ในพรรษานั้น ครั้นเมื่อออกพรรษาหน้าแล้ง พระรุ่นพี่พาออกจาริกธุดงค์ไปตามป่าเขา อาทิเช่น ผานกเขา ถ้ำพระ ถ้ำผาปู่ ไปเรียนกรรมฐานอยู่กับหลวงปู่คำดี ปภาโส ซึ่งเป็นลูกศิษย์รุ่นใหญ่ของพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต จากนั้นได้ออกวิเวกไปทางฝั่งลาว ไปกราบนมัสการพระธาตุหลวง ไปดงนาซก ภูเขาควาย เขาคันนา แขวงทรายทอง ถ้ำพระเวท กุดแห่ ภูพนัง ในการเดินธุดงค์ไปที่ฝั่งลาวนี้เอง ท่านได้เดินฝ่าดงกับระเบิดของกองกำลังลาวรักชาติ และรอดตายได้อย่างอัศจรรย์ นอกจากนั้นท่านยังได้ถูกทหารกองกำลังลาวรักชาติจับไปขังไว้ในบังเกอร์ เพราะสงสัยว่าหลวงปู่จะเป็นสายลับ เมื่อสอบสวนเสร็จก็ปล่อยตัวหลวงปู่ ท่านจึงได้เดินทางกลับมายังฝั่งไทยทางอำเภอปากชม จังหวัดเลย นอกจากนั้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด พรรษาที่สาม ท่านได้เดินธุดงค์ไปที่อำเภอเมือง จังหวัดกำแพงเพชร และจำพรรษาในป่า ในพรรษานี้เอง ท่านได้อธิษฐานธุดงค์ข้อที่สิบสาม ถือเนสัชชิก ถืออิริยาบถสามคือ เดิน ยืน นั่ง และจะไม่นอนให้หลังติดพื้นเป็นอันขาดตลอดสามเดือน ออกพรรษาแล้วหลวงปู่ได้เดินธุดงค์ไปจนถึงอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก โดยเดินเท้าเปล่าตลอด และในปีนั้นท่านได้ป่วยเป็นไข้มาลาเรียในระหว่างการเดินธุดงค์ แต่จิตใจของท่านไม่หวั่นไหวกับความตาย และท่านได้พิจารณาจากตัวของท่านเอง ในที่สุดจึงใช้ธรรมบันดาลให้หายจากไข้มาลาเรีย จากนั้นหลวงปู่จึงได้เดินธุดงค์ต่อไปจนกระทั่งถึงเชียงใหม่ จังหวัดเชียงราย และต่อไปจนกระทั่งถึงเชียงตุง ประเทศพม่า จากนั้นจึงเดินกลับเข้ามายังประเทศไทย มาจำพรรษาที่ดอยสะโง้ อำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงราย พอออกพรรษาแล้ว หลวงปู่ได้เดินธุดงค์ต่อไปยังภาคใต้ ผ่านอำเภอโกรกพระ จังหวัดนครสวรรค์ พักจำพรรษาที่อำเภอเขาหลวง และฝึกหัดปั้นพระพุทธรูปอยู่ที่ถ้ำโพ ออกพรรษาแล้วได้เดินธุดงค์ต่อไป จนถึงสุไหงโกลก เดินทางเข้าประเทศมาเลเซีย กลับเข้ามายังประเทศไทยทางอำเภอสุขิริน เดินเลาะเข้าอำเภอละแงะ ตันหยงมัด นอกจากนั้นหลวงปู่ได้เดินเท้าตามทางรถไฟ นับหมอนรางรถไฟบ้าง เดินตามชายทะเลบ้าง จนถึงกรุงเทพมหานคร แล้วเดินขึ้นไปผาเสด็จ ที่วัดเทพพิทักษ์ปุณณาราม ตำบลกลางดง อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา ไปกราบนมัสการหลวงปู่เมตตาหลวง แล้วธุดงค์ต่อไปทั้งกลางวัน กลางคืน ในวันหนึ่งหนึ่ง เดินได้ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ กิโลเมตร โดยวิธีใช้อุบายพิจารณานับหมอนรถไฟจึงรู้ ตามที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์สายปฏิบัติเคยแนะนำว่า อุบายใดก็ตาม เป็นอุบายยังจิตของตนให้สงบระงับได้ ให้ถือเป็นอุบายภาวนาได้ทั้งนั้น สรุปคือศีล สมาธิ ปัญญา หรือมรรคแปด จึงจะตรงทางสายกลาง อริยสัจสี่ ทุกข์ สมุทัย นิโรธ มรรค ไม่แวะที่สุดสองอย่างคือ กามสุขัลลิกานุโยค และอัตตกิลมัฏฐานุโยค เมื่อดำเนินทางมรรคแปด จึงจะถูกต้องตามทางสายกลาง ไม่ตึง ไม่หย่อน ผ่อนสั้น ผ่อนยาว โดยคนเรามักถืออุปสรรคเป็นเครื่องบั่นทอนกำลังใจ เลยท้อแท้ที่จะปรับปรุงหรือแก้ไขดำเนินการให้รุดหน้าต่อไป ส่วนผู้ที่มีความเข้มแข็ง หรือจะทำจิตใจให้เข้มแข็งต่อไป จะต้องถืออุปสรรคต่างๆ เป็นสิ่งที่จะช่วยเสริมสร้างบารมีของตนให้เพิ่มขึ้น
อ่ะยกใส่กันเนาะ
อ่าบัดเนี้ย
ธุดงค์จาริกศึกษาอบรมธรรมจากครูบาอาจารย์ต่างๆในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบห้า หลวงปู่เที่ยงถิรสังวโรได้เดินธุดงค์เข้าศึกษาอบรมกับหลวงปู่คำดีปภาโส วัดถ้ำผาปู อำเภอเมืองจังหวัดเลย โดยท่านได้ให้คติธรรมว่า อยากรวยให้รักษาศีล อยากมีปัญญาให้นั่งสมาธิ อยากงามให้รักษาความโกรธ หลวงปู่คำดี ให้โอกาสถาม หลวงปู่เที่ยงจึงถามท่านประโยคหนึ่งว่า การทำจิตใจให้ว่างนั้นจะต้องทำอย่างไร หลวงปู่คำดีได้เมตตาตอบว่า ก็ละโลภ ละโกรธ ละหลง มันก็ว่างเท่านั้นแหละ ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบหก ท่านได้กลับไปจำพรรษาที่วัดป่านายม อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น กับหลวงปู่หลอม ในพรรษานี้ท่านได้ถามหลวงปู่หลอมว่า การภาวนาอย่างไร หลวงปู่หลอมตอบสั้นๆว่า พุทโธ และท่านได้ถามพระครูพิสารสารคุณ พระอุปัชฌาย์ว่า ที่สุดสองอย่างคืออะไร ท่านตอบว่า ตึงไป และหย่อนไป ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเก้า ท่านได้เดินธุดงค์ไปพบพระอาจารย์อาทิตย์ ซึ่งเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่ตื้อ อาจลธัมโม พักอยู่ที่ดอยเชียงเมี่ยง สามเหลี่ยมทองคำ จังหวัดเชียงราย ท่านได้รู้วาระจิตของหลวงปู่เที่ยงว่ากำลังจะเดินทางไปประเทศอินเดีย ท่านจึงให้คติธรรมว่า จะไปทำไมอินเดีย มันก็คืออินทรีย์นี่แหละ ตา หู จมูก ลิ้น กายใจ ใครรักษาได้ก็เห็นพระพุทธเจ้า คือระมัดระวังตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ ไม่ยินดี ยินร้าย เมื่อตาเห็นรูปเป็นต้น ก็เห็นพระพุทธเจ้านั่นแหละ ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบ ท่านได้เดินธุดงค์ลงไปทางภาคใต้ ไปศึกษาอยู่กับหลวงพ่อพุทธทาสภิกขุ สวนโมกขพลาราม จังหวัดสุราษฎร์ธานี ท่านเทศว่า คนในโลกมันกิเลสหนา หาอยู่หากิน เรื่องกามเรื่องเกียรติ สุดโยกสุดเหวี่ยง บาปบุญบ้าบ้าบอบอนรกบ้าบ้าบอบอของเด็กอมมือ ท่านอยากได้พระนิพพานก็ทำเอาปัจจุบันนี่แหละ สวรรค์ก็อยู่ในอกนี่แหละ นรกพระพุทธองค์ก็สอนอยู่ในใจนี่แหละ อยากได้ก็ให้ทำเอา หาทางไม่ถูกก็ไม่เห็น หาทางถูกมรรคแปดจึงจะเห็น ในปีพ.ศ. สองพัน ห้าร้อยยี่สิบสอง หลวงปู่เที่ยงท่านได้เดินธุดงค์ขึ้นไปจนถึงอำเภอศรีสมเด็จจังหวัดร้อยเอ็ด เข้าไปกราบนมัสการหลวงปู่ศรีมหาวีโร วัดป่ากุงวนาราม ได้รับคติธรรมจากหลวงปู่ศรีว่า เดินธุดงค์อย่าเทศหลาย เขาจะเอาไปเป็นหมอลำ ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ท่านได้ไปกราบนมัสการหลวงปู่ผาง จิตตคุตโต วัดอุดมคงคาคีรีเขต อำเภอมัญจาคีรี จังหวัดขอนแก่น หลวงปู่ผางท่านบอกว่า ทำอะไรก็ทำให้สำเร็จ กินให้มันตายสี่คำ จะอิ่มให้กินน้ำเลย นอนให้มันตายนอนสี่ชั่วโมง ตื่นภาวนา เดินให้มันตาย นั่งให้กิเลสมันตาย คำว่ามันตายคือกิเลสตาย ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ท่านได้ไปกราบนมัสการหลวงปู่แหวน สุจินโน วัดดอยแม่ปัง จังหวัดเชียงใหม่ ท่านบอกว่า พุทโธ ทำเอามาก ได้มาก ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ท่านได้ไปกราบนมัสการหลวงปู่ขาว อนาลโย วัดถ้ำกลองเพล จังหวัดหนองบัวลำพู ท่านบอกว่า ละ คำเดียว ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ท่านได้ไปกราบนมัสการหลวงปู่หลุย จันทสาโร อยู่ที่มูลนิธิหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ถนนจรัญสนิทวงศ์ กรุงเทพมหานคร ท่านเทศว่าคนเรานี้อวิชชาครอบงำ ไปไหนก็ครอบงำด้วยอวิชชา จากการที่พระเดชพระคุณหลวงปู่เที่ยง ธีรสังวโร ได้เดินธุดงค์เข้าศึกษาอบรมกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลายรูป ทำให้องค์ท่านซึมซับซึมซาบในปฏิปทาของพระธุดงค์กรรมฐานสายพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต และได้ดำเนินการเผยแผ่ปฏิปทาพระกรรมฐานอย่างมั่นคง การสร้างวัดป่าถ้ำผาโขง เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า หลวงปู่เที่ยง ธีรสังวโร ท่านได้เริ่มการสร้างวัดป่าถ้ำผาโขง สร้างถาวรวัตถุ เช่นพระพุทธรูปใหญ่บนหลังเขา ศาลาปฏิบัติธรรม เสนาสนะ กุฏิ วิหาร เมรุเผาศพ กำแพง และเสนาสนะอื่นๆ ล้วนเป็นไปเพื่อประโยชน์แก่ประชาชน ชุมชน และสังคม ประเทศชาติ พระศาสนา นิสัยของหลวงปู่เที่ยง ท่านไม่ปรารถนาชื่อเสียงโด่งดัง ลาภยศสรรเสริญใดๆทั้งสิ้น ท่านทำความดีไว้เพื่อเป็นแบบอย่างแก่โลก สมดังคำกลอนที่องค์ท่านมักจะยกมากล่าวสอนเหล่าบรรดาศิษย์เสมอว่า เราปิดทองหลังพระเพื่อละบาป ใครไม่ทราบช่างเขาแต่เราเห็น จะปิดหน้าปิดหลังไม่จำเป็น สิ่งที่เห็นเด่นนั้นคือศรัทธา วัวควายตายเหลือไว้เพียงเขาหนัง ช้างตายยังเหลืองาเป็นศักดิ์ศรี คนเราตายเหลือไว้แต่ชั่วดี บรรดามีประดับไว้ในโลกา พฤษภกาสร อีกกุญชรอันปลดปลง โททนเสน่งคง สำคัญหมายในกายมี นรชาติวางวาย มลายสิ้นทั้งอินทรีย์ สถิตทั่วแต่ชั่วดี ประดับไว้ในโลกา การอาพาธและการละสังขารของหลวงปู่เที่ยง ถิรสังวโร ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ หลวงปู่เที่ยง ถิรสังวโร เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์ จังหวัดขอนแก่น ด้วยอาการโรคหัวใจ และไขมันอุดตันในเส้นเลือด จนกระทั่งเดือนพฤษภาคม ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ท่านได้เข้ารับการผ่าตัดที่โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานี ด้วยอาการติดเชื้อในกระแสเลือด จนกระทั่งเดือนกรกฎาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หลวงปู่มีอาการไข้ นอนไม่หลับ อ่อนเพลีย เบื่ออาหาร ฉันอาหารไม่ค่อยได้ นั่งรถเข็นไม่ค่อยมีแรง จนกระทั่งเมื่อวันที่ แปด เดือนสิงหาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบแปดนาฬิกา หลวงปู่มีอาการแน่นหน้าอก หายใจไม่สะดวก คณะลูกศิษย์จึงได้นำส่งโรงพยาบาลสุวรรณคูหา คณะแพทย์ได้พยายามช่วยชีวิตจนสุดความสามารถ จนกระทั่งเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที หลวงปู่หัวใจหยุดเต้น หยุดหายใจ และละสังขารอย่างสงบ สิริรวมอายุได้ เจ็ดสิบสาม ปี เก้า เดือน หก วัน รวม ห้าสิบ พรรษา นี่คือหลวงปู่เที่ยง ถิรสังวโร พ่อแม่ครูบาอาจารย์ผู้กล้าหาญยิ่งใหญ่ในทางธรรม เป็นผู้ปฏิบัติธรรม สมควรแก่ธรรม ปรารภความเพียรตามสมณวิสัย ไม่ปรารถนาชื่อเสียงโด่งดังในสังคม ซึ่งยากที่จะหาสมณะอย่างท่านได้ในสมัยปัจจุบัน ท่านจึงเป็นพระมหาเถระผู้ควรแก่การกราบไหว้สักการะบูชา ควรแก่การต้อนรับ ควรแก่ของทำบุญ ควรแก่การนบไหว้ เป็นเขตเนื้อนาบุญของโลก ไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่า ดังนี้แล